บังเอิญว่ามูลนิธิที่มาเนี่ยนะครับเป็นมูลนิธิที่เป็นการรวมกลุ่มรวมตัวของนักการเมือง ของขบวนการเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วย เราก็จับสัญญาณกันหน่อย ว่าแน่นอนนะครับ คุณสุเทพออกมาเนี่ย จะแสดงความเป็นปฏิปักษ์กับคสช.กับรัฐบาลชุดนี้เนี่ย คงไม่ใช่แน่ๆ แต่ความเคลื่อนไหว ข้อเรียกร้อง หรือความต้องการทางการเมืองเนี่ย จะเกิดแรงเสียดทานกับรัฐบาลชุดนี้หรือไม่เนี่ยอันนี้ต้องตามดูนะฮะ เอาแค่ว่าตั้งคุณกสิทธิ์ประกาศว่าจะเป็นผู้ช่วยด้านการต่างประเทศของรัฐบาลเนี่ยผมว่า คนในรัฐบาลก็เวียนหัวแล้ว แล้วเดี๋ยวเผื่อแกอยากจะทำเรื่องโน่นนั่นนี่แล้วอ้างว่าเป็นการช่วยรัฐบาลเนี่ย ผมว่าเพลียนะครับ ทีนี้เกมแบบนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรได้บ้าง ท่านผู้ชมที่เคารพครับสำหรับคนการเมืองบางกลุ่มบางฝ่ายเนี่ยนะครับการเล่นกับอำนาจคือการต่อรองผลประโยชน์นะฮะ ถ้าหากว่าไม่เข้าไปเล่นกับอำนาจถ้าหากว่าไม่เดินไปในสนามแม่เหล็กของอำนาจเนี่ย มันไม่เกิดพื้นที่ต่อรองบางคนเขาคิดแบบนั้นนะครับ แล้ว แบบคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย แกมีความ เข้มแข็งทางใบหน้าเพียงพอนะฮะ ที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อให้ เป้าหมายหรือความต้องการทางการเมืองเนี่ยบรรลุผล ก็ขึ้นอยู่กับว่า ผู้มีอำนาจทุกฝ่ายทุกคนนั่นแหละครับ จะพิจารณาจะจัดวางท่าทีกันยังไง สิ่งที่ เราเห็นชัดๆเนี่ยนะครับว่า คำอธิบายในการแถลงข่าวเนี่ย มันไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงของสถานการณ์ และเมื่อมันไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงของสถานการณ์มันจึงไม่เป็นเหตุเป็นผลเอาเสียเลยเช่น บอกว่าออกมาเนี่ยเพื่อที่จะ ดูแลเรื่องการปฏิรูปประเทศ ดูแลเรื่องการร่างกฎกติกา ให้มันถูกต้องให้มันเป็นที่ชอบธรรมยอมรับ แล้วถึงจะสนับสนุนให้มีการเลือกตั้งกันต่อไป ประธานโทษนะครับ กระบวนการในการปฏิรูปของรัฐบาลชุดนี้ตามโรดแมพนั่นนะ เดินมาปีกว่าๆแล้วนะครับ สมาชิกสภาปฏิรูปรับเงินเดือนรับเบี้ยเลี้ยงกันไปคนละปีกว่านี่ยังไม่รวมลูกรวมเมียที่มาเป็นผู้ช่วยเป็นเลขานะครับ แล้วในช่วงเวลาปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณสุเทพตัดสินใจบวชครับ จนวันที่เขาเดินมาเนี่ย แทบจะถึงหมุดหมายปลายทางของการปฏิรูปในบทบาทของสปช.แล้ว ผมพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าสิงหากันยานี้นี่รัฐธรรมนูญจะร่างเสร็จไงครับ พอรัฐธรรมนูญจะร่างเสร็จเนี่ยสปช.ก็พ้นไปโทษพอลงมติเนี่ยนะฮะสปช.ก็พ้นไป พ้นไปแล้วมีกรรมการขับเคลื่อน การปฏิรูป นั่นก็หมายความว่าสปช.เนี่ยต้องมีการบ้าน ในการทำงานปีกว่าเนี่ย ส่งมอบให้คสช.หรือ ส่งการบ้านให้กับสังคม แล้วเนื้อมันเดินมาขนาดนี้นะฮะ แล้ววันนี้คุณสุเทพก็บอกว่าออกมาเคลื่อนไหวเพื่อที่จะ รณรงค์เรื่องการปฏิรูปเนี่ยมัน มันไม่ช้าไปหน่อยเลยครับ และมันยังจะคาดหวังว่าที่เขาเดินกันมาปีกว่าเนี่ยเกิดไม่ตรงกับสิ่งที่คุณสุเทพคิดนี่ต้องรื้อใหม่หมด หรือยังไง ประการต่อมานะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ๊ะถ้ารัฐธรรมนูญที่กำลังร่างเนี่ย มันไม่ตรงกับแนวทางของมูลนิธิเนี่ยจะทำยังไง คุณสุเทพก็บอกว่าเราก็จะไปยื่นหนังสือ เราก็จะไปมีข้อเสนอไปมีข้อเรียกร้อง ทำกันอย่างเรียบร้อย ไม่เดินขบวน นี่เขาร่างกันจะเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยวันนี้ครับผมเห็นข่าวนี่ โฆษกกรรมาธิการยกร่างเขาบอกว่าแปดสิบห้ามาตรานี่ผ่านเจตนารมณ์ไปแล้วด้วยนะครับ นี่ถ้าตามรถแมพเดิมไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญชั่วคราวในสิงหานี้นี่นะฮะ พรุ่งนี้ก็ขึ้นหนึ่งสิงหาแล้วเนี่ย กรรมาธิการยกร่างต้องส่งร่างกลับมาที่สปช.แล้วนะครับ แล้วท่านจะมาเสนอเสนอแนะอะไร จะมาเรียกร้องอะไร นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันไม่สัมพันธ์กับความจริงของสถานการณ์ และมันไม่เป็นเหตุเป็นผลเอาเสียเลยนะครับ มาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ใครยังไปยื่นแก้ไขอะไรในในรัฐธรรมนูญที่เขาร่างกันได้อีกฮะ ไปเสนอแนะอะไรกันได้อีก ก็สปช.เขาจะลงมติกันอยู่เนี่ยไม่กี่วันเนี่ย เอาทีนี้จะอธิบายว่า เผื่อว่ารัฐธรรมนูญถูกคว่ำ แล้วร่างใหม่ จะได้มีข้อเสนอแนะมีเนื้อหาจากกปปส.ได้ ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าเตรียมคว่ำกันตั้งแต่หัววันหรืออย่างไร ก็เป็นปัญหานั้นอีก แล้วในที่สุดนะครับ สิ่งที่จะต้องตั้งข้อสังเกตกันไว้ต่อก็คือว่าการประกาศ ว่ายื่นข้อเรียกร้องอย่างเรียบร้อยเป็นเอกสารไม่เดินขบวนเนี่ย นี่ก็หมายความว่า มูลนิธิของคุณสุเทพและคณะเนี่ย ไม่มีความคิดที่จะนำพี่น้องประชาชน เป็นจำนวนหนึ่งจำนวนใดก็ตามเนี่ยนะฮะออกมากดดันเรียกร้องให้รัฐบาลทำตามที่ต้องการใช่หรือไม่ ถ้ามองมุมนั้นก็มองได้อีกมุมหนึ่งนะฮะแต่มุมของผมเนี่ยผมก็บอกว่ามันไม่ต้องเดินขบวนหรอกครับ เพราะว่า หลังการรัฐประหารน่ะคนบนเวทีกปปสเนี่ยก็เดินขบวนขึ้นมาในเรือแป๊ะเนี่ย เต็มไปหมดแล้ว เดินขบวนมาเป็นแม่น้ำห้าสายเนี่ย ไม่รู้จะกี่รายต่อกี่รายแล้วนะครับ ที่ยืนอยู่บนเวทีเดียวกับคุณสุเทพเนี่ยในครม.ก็มี ในกรรมาธิการยกร่างก็มี ก็ประธานเนี่ยแกไปกินคั่วกลิ้งอยู่นะครับดร.บวรศักดิ์เนี่ยกินคั่วกลิ้งอยู่เวทีคุณสุเทพเนี่ยนะ เป็นสปช.ก็มีเป็นสนช.ก็มี มีหมดนะครับ แล้ว มีกันสักขนาดนี้เดินขบวนกันมาเป็นปีกว่าเข้าไปอยู่ในเรือแป๊ะหมดแล้วเนี่ย ก็ไม่มีความจำเป็นที่คุณสุเทพต้องเดินขบวนไปละครับ หรือดีไม่ดีเนี่ย อาจจะคิดอ่านทำการประชุมร่วมกันเลยได้ด้วยซ้ำไปผมก็ไม่ทราบ ผมก็ต้องพูดอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเพราะผมยืนยันคำต้นๆที่ผมพูดในรายการว่า ประเทศไทยก็ของผมเหมือนกัน คือถ้าใครคิดอ่านจะเดินเกมจะเคลื่อนไหวและจะทำอะไรกันง่ายๆเหมือนกับว่า ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครจับได้ไล่ทันเนี่ย ผมว่าคิดกันนานๆคิดกันมากๆนะครับ เพราะว่าการรัฐประหารปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย สำหรับผมนะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือโชคช่วยนะครับ มันเกิดขึ้นโดย การจัดทำจัดสร้าง กันมาทั้งนั้นนะครับผมขอไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวประเด็นมันจะขยายบานปลายออกไป แต่ผมยืนยันมาตลอดว่า เหตุการณ์ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่มีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจนถึงปัจจุบันนี้เป็นเหตุการณ์เดียวกันนะครับเป็นเรื่องเดียวกันตัดตอนไม่ได้เลย เป็นมหากาพย์ครับเป็นหนังยาว แล้วตัวละครหลักๆก็ยังแสดงอยู่ครบถ้วน เพียงแต่สลับบทบาทสลับหน้าที่กันเท่านั้นเอง ไม่รู้กี่ภาคจบนะครับมหากาพย์เรื่องนี้ และเมื่อข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ เกมที่ออกมา เคลื่อนไหวใดๆต่างๆเนี่ย มันจึงมากด้วยความหมาย มันจึงมีหลายนัยยะ แล้ว มันจะไปสรุปฟันธง ว่าใครอยู่กับใครใครเป็นฝ่ายไหนชัดๆนิ่งๆลงไปเนี่ยอย่าไปสรุปกันเร็วนะครับ สถานการณ์แบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นเวทีมวยเนี่ยนะครับ ที่ยืนอยู่บนเวทีเนี่ย ไม่ใช่สองฝ่ายคือฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายแดงแบบปกตินะครับ แต่ที่ยืนอยู่บนเวทีวันนี้เนี่ยมีนักมวยไม่รู้กี่คน ยืนอยู่บนนั้น แล้วต่างฝ่ายต่างก็มองหน้ากัน แล้วชักงงๆว่าใครจะต้องชกกับใคร หรือใครเป็นฝ่ายเดียวกับใครบ้าง นี่สถานการณ์ของประเทศวันนี้เนี่ยเป็นแบบนั้นนะครับ หมายความว่า ฝ่ายประชาธิปไตยก็ขึ้นเวที ฝ่ายที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยก็ขึ้นเวที ทีนี้ในแต่ละฝ่ายเนี่ย มันก็ไม่ได้ ถูกควบรวม กันเป็นมุมแดงฝ่ายหนึ่งมุมน้ำเงินฝ่ายหนึ่งแบบมวยไทยแต่ก่อนไม่ไม่ใช่ฮะ แต่ละฝ่ายมันก็มี ความละเอียดอ่อนมีความซับซ้อนอยู่ในตัว แบ่งเป็นภาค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  อยู่ในนั้น ดังนั้นเวทีมวยวันนี้เวทีประเทศไทยนี่ นักมวยเต็มเวทีเลยครับ แล้วระหว่างที่ยืนมองหน้ากันไปมองหน้ากันมาเนี่ยนะ ก็ต้องอ่านกันตลอดเวลานะครับ ว่านักมวยคนไหนจะเดินยังไงจะชกยังไงใครจะชกกับใครใครอยู่ฝ่ายไหน แล้วที่น่าตกใจที่สุดท่านผู้ชมครับท่านทราบไหมฮะว่าคืออะไร ก็คือในวันที่เวทีมวยประเทศไทยมีนักมวยหลายคนหลายค่ายขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีเนี่ยสิ่งที่ไม่มีคืออะไรครับคือไม่มีกรรมการ นี่แหละครับ คือสิ่งที่น่าตกใจ นอกจากไม่มีกรรมการแล้วไม่มีกองเชียร์ด้วยถามว่าทำไมเพราะกองเชียร์ก็ขึ้นเวทีหมดแล้วครับชั่วโมงนี้ ปนกันอยู่ในนั้นนะครับ ทีนี้ พอเวทีมวยประเทศไทยนี่มีนักมวยขึ้นไปเต็มไปหมดแล้วกรรมการก็ไม่มี และไม่รู้ใครจะชกกับใครใครจะอะไรยังไงกับใครมึนๆกันอยู่เนี่ยนะ คนที่เขาดูอยู่ข้างๆบ้านนะครับหมายถึงบรรดาต่างประเทศทั้งหลายเนี่ย เขาก็ขาดความมั่นใจนะครับ ไม่มีใครที่มองเรามา จากข้างนอกเนี่ย อธิบายได้นะครับว่า ตกลงเวทีมวยเวทีนี้เนี่ย ผลการชกสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นยังไง แล้ว สมมุติว่าชกกัน ไปชกกันมาบอบช้ำกันไปหมดเนี่ยนะ ใครจะมาทำหน้าที่ชูมือ ให้ ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะ นี่แหละครับ สถานการณ์ที่เป็นจริงของประเทศไทยยามนี้ในมุมที่ผมพอที่จะ อธิบายกับท่านได้ คือจัดรายการ ในสถานการณ์พิเศษเนี่ยนะครับ มันก็ ต้องหาสัญลักษณ์ ต้องหาการเปรียบเทียบ ต้องหา อะไรต่างๆมาเพื่อจะ สื่อสารให้ท่านผู้ชมอย่างน้อยพอเข้าใจหรือเอาไปขบคิดเอาไปถกอภิปรายกันต่อได้ ก็ไม่ไม่เหมือนสถานการณ์ปกตินะครับแต่ว่า ก็เป็นเรื่องที่ เราก็ต้องพยายามทำ ทีนี้ สภาพการอย่างนี้ สิ่งที่ผมอยากเห็นคืออะไร ผมอยากเห็นเวทีมวยเวทีนี้นะครับ มีคนบอกว่าผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง ลงไปก่อน หรือ ใครที่ขึ้นมายืนกันเต็มเวทีหมดเนี่ย ไปรวมๆกัน ให้ได้เป็นสักสองฝ่ายได้ไหมมวยจะได้ชกกันเหมือนชาวบ้านเขา เอาฝ่ายเสรีนิยม ก็รวมๆกันแล้วครับจะมีกี่กลุ่มกี่พวกกี่พรรคกี่เหล่าก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ รวมกันเป็นมุมหนึ่ง ฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ไปรวมกันมาเป็นมุมหนึ่ง แล้วก็สู้กัน ตามกติกา กติกาที่ว่าเนี่ย ต้องเป็นกติกาที่เป็นสากลนะครับ ที่คนที่เขาดูกันทั่วโลกเนี่ยเขายอมรับและเข้าใจได้ แล้วใครล่ะครับจะเป็นกรรมการ ก็ประชาชนนี่แหละครับ จะเป็นคนตัดสินจะเป็นคนชูมือ ว่าฝ่ายไหนชนะ แล้วก็เหมือนมวยที่เขาชกกันเป็น กติกาที่เป็นที่ยอมรับเนี่ยนะครับ แพ้ชนะกันแล้วเนี่ยเขาก็กอดคอกัน เขาก็เป็นมิตรเป็นเพื่อนกันเอาอย่างบัวขาวนั่นนะครับท่านที่เคารพโอ้โหกลับมาบ้านเรานี่เที่ยวนี้ หัวร่างข้างแตกครับ หัวแตกสองแผลครับยาวๆใหญ่ๆ คิ้วแตกเข้าไปอีก โอ้ผมดูแล้วยอมรับหัวใจจริงๆนะครับว่าแผลฉกรรจ์ขนาดนี้แต่บนเวทีนี่สู้ไม่มีถอยก็แล้วกันนะเอา แพ้ชนะก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วครับกีฬาช่างมันเนอะไม่ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วหัวใจสู้มากกว่าที่สำคัญเนี่ย แต่ว่า บัวขาวนี่ผมก็ไม่เคยเห็นว่า โดนเขาตีศอกมาแต่ขนาดนั้นกลับมาแล้วก็จะชักชวนพรรคพวกที่จังหวัดสุรินทร์ เอามีดเอาไม้นั่งเครื่องบินไปรัสเซียไปไล่ตีไล่แทง นักมวยคนนั้นที่ตีศอกมาเสียเมื่อไหร่ก็ไม่ใช่นะครับ